5 เคล็ดลับนะครับที่จะทำให้คุณนั้นสมปรารถนาในปัจจุบันได้แบบง่ายๆนะครับตามหลักขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เคล็ดลับที่1ครับคือการที่คุณนั้นมีศรัทธานั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับหรือศรัทธาในคุณงามความดีหรือบุญบารมีหรือการที่คุณนั้นศรัทธาในตัวเองครับ และข้อที่2ครับคือการที่คุณนั้นต้องรู้จักรักษาศีลครับ อย่างน้อยคือคุณต้องรักษาศีล5ให้ได้นะครับ คือการที่คุณนั้นต้องประพฤติดีทางกายวาจาและก็ใจอยู่อย่างเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการคิดดีพูดดีทำดีครับประกอบอาชีพที่สุจริตไม่ละเมิดสิทธิใคร และไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นและตัวเองครับ และ ข้อที่3ครับคือสุตตะครับคือการที่คุณนั้นต้องหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากการดูหรือการฟังนั่นเองครับเพื่อจะได้เข้าใจเหตุและผลของทุกๆเรื่องนั่นเองครับ แล้วก็ข้อที่4ครับคือจาคะครับ การที่เรามีจาคะหรือการให้นั้นนะครับมันจะทำให้เรานั้นมีจิตใจที่เสียสละมากขึ้นหรือรู้จักแบ่งปันให้กับผู้อื่นมากขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ข้อที่5ครับคือการที่เรานั้นมีปัญญานั่นเองครับคือการที่เรานั้นเห็น ความเป็นจริงของอริยสัจสี่นะครับหรือเห็นความเป็นจริงของโลกใบนี้นั่นเองครับ เพราะมันจะทำให้คุณนั้นเข้าใจเหตุและผลของความเป็นจริงมากขึ้นและมันจะทำให้คุณมองโลกได้เที่ยงตรงมากขึ้นนั่นเองครับ และ5เทคนิคนี้และ5เคล็ดลับนี้นะครับที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราได้เคยกล่าวไว้นะครับลองเอาไปปฏิบัติกันดูนะครับคุณสามารถทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานได้และคุณมีอำนาจทำให้มันเกิดขึ้นครับ ผมครูไดครับขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับขอบคุณครับ